ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ BITEC BTV รายการโทรทัศน์ออนไลน์ที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวกิจกรรมอันน่าสนใจต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุม BITEC ให้คุณได้อัปเดตอยู่ตลอดเวลาทาง BITEC BTV แห่งนี้ สำหรับ BITEC BTV ตอนนี้เราจะพาคุณมาชมบรรยากาศ 2 งานเด่นที่เกิดขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุม BITEC คืองาน PACK Print International 2011 งานแสดงสินค้านานาชาติอุตสาหกรรมการพิมพ์และการบรรจุภัณฑ์แห่งเอเชียครั้งที่ 3 และงาน TIPREX 2011 งานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมพลาสติกและยางนานาชาติครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้นพร้อมกันที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุม BITEC ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน 2554 สำหรับงาน PACK Print International 2011 คุณจะได้พบกับนวัตกรรมใหม่ๆ และนำเสนอทางเลือกใหม่สำหรับอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์จากทั่วโลก มาจัดแสดงในงานที่จัดขึ้นทุกๆ 2 ปี ในแต่ละครั้งมีผู้เข้าชมงานมากกว่า 30,000 คน จากการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2550 โดยการร่วมมือระหว่างบริษัท Messe Düsseldorf Asia สมาคมการบรรจุภัณฑ์ไทย และสมาคมการพิมพ์ไทย เป็นการรวมพลังของผู้จัดแสดงสินค้า และผู้เข้าชมงานจากนานาชาติ ที่มีเครือข่ายผู้นำทางการตลาดจากนานาชาติมากกว่า 250 ราย และงาน TIPREX 2011 งานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมพลาสติกและยางนานาชาติครั้งที่ 3 เป็นงานที่มีการแลกเปลี่ยนความคิดทางธุรกิจ และการสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆ ในโลกของอุตสาหกรรมพลาสติกและยาง กับผู้เข้าร่วมแสดงสินค้ามากกว่า 200 บริษัทจาก 20 ประเทศทั่วโลก โดยการร่วมมือระหว่างบริษัท Messe Düsseldorf Asia สมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกแห่งประเทศไทย และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ภายในงานจะมีการประชุมสัมมนาเกี่ยวกับพลาสติกในอุตสาหกรรมรถยนต์ การพัฒนาของเทอร์โมพลาสติก ยาง อิลาสโตเมอร์ เทคโนโลยีตัวใหม่ของพลาสติกและยาง
Yeah, we just opened today PACK PRINT International and TIPREX International, the shows for the plastic, printing and packaging industries here in Thailand, but not only in Thailand, but also for the whole region. And thousands of people gathered already this morning here in BITEC to see the latest technology for all these industries.
Technology which hasn't been seen yet in Thailand or in Asia. There are totally new innovations which help the Thai printing, the Thai packaging and the Thai plastic industries to further contribute even more to the manufacturing industry here in Thailand.
อย่าพลาดติดตามทุกความเคลื่อนไหวของกิจกรรมดีๆของเรากับ BITEC BTV ได้ที่นี่ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ